ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เพื่อดีพี่น้องมาหลายครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมลุงโจยมนินทร์ครับผู้บริหารหมอลำเพื่อนสาวน้อยเพชรแพงครับ หลังจากที่วงเข้านะครับ ได้ประกาศ รับสมัครศิลปิน จะมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ พอมารับสมัครแล้วครับ ได้รับการตอบรับจากแฟนอย่างดีเยี่ยมเลย ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เป็นศิลปินที่พ่อโจตามหา หนึ่งในจำนวนสิบล้านก็ว่าได้ครับ ถือว่าเป็นธรรมดา ขอบคุณบรรดาแฟนๆที่เห็นมาวัดมือนี้ครับ มือนี้เป็นมือพิเศษครับ ได้ยินข่าวว่านักข่าวจากหลายสำนักครับมาเห็นข่าว มาหอดไปเนาะนักข่าวนี่เนาะอยู่ทางไหนเนาะ
<laughs> โอ้โห สวัสดีครับบอสโจ โอ้โห
สวัสดีค่ะบอสโจ
สุดยอดมากเลยอ่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เอ๊ะ ทำไมตัวจริงไม่หล่อเหมือนใน YouTube เลยอ่ะ
พี่การชัยตัวจริงต้องหล่อกว่าใน YouTube ทำไม
เอา พูดผิดเหรอ
ไปทางไหนเขาจะมาข่อยรอไปในยูทูบอีกแน่บ่
สุดยอดเลย ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับพ่อโจ ผมการชัยวิไลศิลป์จากสำนักข่าวฮัทฮอตนิวอ
สำนักข่าวฮัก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 นิว
ครับผม อยากจะถามพ่อโจ ถามตรงๆ ตอบตรงๆ มีวิธีไงอ่ะทำให้อุ๋งอิ๋งดังเหมือนพลุแตกขนาดนี้อ่ะฮะ
มันบ่มีวิธีอย่างดอกครับบ่มีเคล็ดลับอีหยังทั้งสิ้น คือแฟนๆเพิ่นให้การสนับสนุนผม
อ๋อ
และก็ลูกทีมผมครับ
อ๋อ
ดิฉันปอมแปมจากสำนักข่าวเฟกนิวค่ะบอสโจ สำหรับประเด็นวันนี้เด็ดที่สุดดังที่สุด
ยังไงอ่ะ
ข้ามฝั่งไทยข้ามฝั่งลาวค่ะบอสโจ
อืม
สำหรับประเด็นที่ว่า จริงหรือไม่คะที่อุ๋งอิงดังเพราะบอกเลขถูกพระบ้านทุกเมืองค่ะบอสโจ
โอ้โห
แม่นอยู่บ่ มีคนถือเลขน้ำองค์อิงอยู่ที่อยู่หน้าห้านแถวนี้
เยอะเลยอ่ะ
มันเป็นน้ำดวงน้ำโศกน้ำวาสนากับน้ำจังหวะซื่อๆหรอกครับ เออ บ่เสียมืออื่นไปพิสูจน์น้ำผมเด้อ
ที่ไหนที่ไหนบอสโจ
มืออื่นเศร้าผมสิเดินทางไปศาลแม่ฮันนี่
ศาลแม่ฮันนี่
เรียนเชิญนักข่าวไปพิสูจน์พร้อมกันกับผมเลยปะ
ไปเลย
พี่การชัยเราต้องเดินทางแล้วค่ะ
ไปเลยสามตัวตรงไป
ไปเลยค่ะ
ปะ หลังจากที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ได้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการ เรื่องราวหน้าเวทีหลังเวที บางครั้งบางเวลา มีดราม่า เธอจะอยู่รอดอย่างไร ปรับตัวอย่างไร ฟังครับ จากศิลปินอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
สมัยสิบหกปี โต กาศลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้าขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า
น้ำตาอีลาดอย ผลงานเพลงจากปลายปากกาของโจยมนินทร์อุ๋งอิงเป็นผู้ห้องพี่น้องเป็นผู้ฟังครับ
ที่เธอจะเข้ามาปั้มว่าฉันเป็นอัมจีมีจีมี
ยังไง
แล้วนี้บอกฉันทำไมอยากลืมของใหญ่จีมีจีมีฉันนี้ไม่ใช่ผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงมี ผู้ชายคนไหนอยากเอาเชิญเลยมาเท่าซีปีซีปี
เป็นยัง
ขอเสียงหน่อย เอาขอเสียงหน่อยพระนองอย่างหลายแท้โอ้ย
เออ ปัญญาว่าว่ากระเทยพะนะ
เอา
ว่าไม่กระเทยแล้วแต่งตัวเป็นหมู่เมียซื่อๆ
เอ้ยเอ้ยอย่านั่งกับลูกผมก็ดู
เป็นอย่างไรยานั่งน่ะโอ้ยเบิ้งในผมลูกสาวเฮ้ยเบิ้ง
เฮีย
อืม
สวยคักตรงกว่าถนนลาดยาง
เออฉ่ำมากลูกมากี่บริการว่ามันเสียนมาสั่งเอ้ยมันเป็นเสียนมามา
มาก็ละ เป็นอย่าง
หยอง ไม่หนังแบบนี้ อ่ะเติมเติมเติมอันอันนี้แน่เลยนะ
อันมาลูกไม่ขอปัดอะไรเนี่ยลูก
เออ ไล่เนอนะ
เอาอีลาเป็นยังน้ำตาหนูคือไรล่ะลูก
เอา
แม่มานะแม่ต้นน้ำ
ให้ เออว่าไดลูก
ว่าจังไงลูก
อีหลาพอดามาหลายบางเทื่อลากระทอได้แม่
ฮะ
เอา ด่ามาวะนะ
ลาบ่ต้องขึ้นดังหลายเด้อ อย่างหน่อยคนสร้างเข้ากับอะไรคนหักโอ้ยโอ้ยบ่แม่นคนหักเข้ากับอะไรคนสร้าง
เออเอ้ย เออแม่น อุ้งหญิงลูก
จ๋า
แม่นี่สิบอกให้ฟัง ท่ออะไรเด้แต่ว่าอย่าถอย เหมือนที่เขาว่านั่นอันลูก <laughs> ยิ่งสูง มันก็ยิ่งอ่อนแล้ว
เอาแม่บ่แม่นยิ่งสูงยิ่งหนาวติจ๋า
เอา จากละแต่แม่ย่างขึ้นมาแต่ห่อนเบิ่งที่เราพี่อยู่บึบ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 
โอ้ยแกบอกจังไหนดอกลูกสาวแม่ฟังแม่เด้อ
ฟังมาแม่
เป็นกระเทยจำไว้อย่าหยุดสวย
เออ
ถึงมีควยมีกระดองต้องแต่งหญิง
ความคิดดี
เป็นกระเทยกระเดือกใหญ่น่ารักจริง ยืนแอบนิ่งหากินแต่ผู้ชาย โอ้บะเมียนบะเมียน หลา คนเฮามันมักบ่คือกัน
สาระ
คนสั่งเฮาก็มี คนหักเฮาก็มี
อืม
เฮาเป็นศิลปินเฮาเฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้เต็มที่ที่สุดคนที่เขาหักเขาก็ได้ได้หักเขาเพิ่มขึ้น
แม่ อืม
คนที่เขายังบ่เคยหักเขาเขาอาจจะเปิดใจรักเราก็ได้
ให้หักเนี่ย
เนาะ
หักหลายๆเนี่ย
ขอบคุณแม่ทั้งสองด้วยจ้า
อืม
ค่ะลูก
อีลาจะตั้งใจทำงานและก็ตั้งใจพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุด
เออ เพื่อผลงานที่ เอฟ ซี เพิ่นได้ชื่นชมลูก
อุ๋งอิงจ้า
นะ
เดี๋ยวมื้อนี้ลงจากคอนเสิร์ตอีหลาพักผ่อนเลยเด้อ
อืม
ไปใส่ละบัด
มื้ออื่นพ่อโจเพิ่นสิพาไปศาลแม่ฮันนี่
ฮะ
ยามมื้อเว้นก็ไปงานยามมื้อคืนก็มาคอนเสิร์ตซุมื้ออีหลาต้องหาเวลาพักผ่อนหลายๆเด้
เออ
อ่านี่
อืม
พัดลม พัดลมดับจ้ะ เปิดตัวอีหลาเปิด
เปิดเนี่ยเออ
เออ
เออเออ
โอ้
ไปเด้อเย่ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ดัง
เอาพัดลมละจ้า
เอา พัดลมพัดลม
เอา
ถือเอาถือให้ดูแล้ว
โอ้ย
เจ็บท้องอยู่บ่มื้อนี้
เจ็บอยู่โอ้ไม่เจ็บหรอก
เข้าห้องน้ำมาแล้วจ้ะ
เจ็บท้อง อ๋อบ่เจ็บท้องแล้วเนาะเออไปลูกปะไปไปพักผ่อน
ไปพักผ่อนเลยพี่น้อง
วันนี้รวยวันนี้รวย
รวย
ซื้อลอตเตอรี่นะแม่เด้อ ลอตเตอรี่สาววังสะพุงสาวน้อยจ้า
เฮ็ดงานประจำอยู่ในตำแหน่งขายลอตเตอรี่ที่ข้างล่างบ่มีเก้าอี้อาศัยนางดีอยู่ข้างบันไดเดินทางมาจากเมืองหนาวเพียงควายขาวอีสานแดนไกลอำเภอวังสะพุงเด้ออายผู้คอยเป็นสาวไทยเลยผู้คอยเป็นสาวเมืองเลย
เฮ็ดไห้นาแล้วคนนี้เฉยเป็นรถจากบ้านเมืองเลยมาทางไม่เคยจะขายรถแต่ คนละแต่ความว่าให้ทางไม่ได้เป็นเศรษฐีพอเจอแต่ผู้ดวงดีแต่มาจากนี้ซื้อเลยเลย